สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้มา cast เกม Tamago Monster Return นะครับ พอดีเห็นว่ามันเป็นแอปที่มาใหม่แบบฟรีแนะนำอยู่ใน Play Store นะครับ ก็เลยอ่ะลองมาเล่นดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นไงบ้างนะ เพิ่งลองเล่น แล้วก็ไม่รู้เสียงหายไปไหนก็ลองเล่นไปดูก่อนแล้วกัน ก็เป็นรู้สึกเป็นของค่าย Smart Study กับ Pink Fox นะฮะ ก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ น่าจะเป็นเจ้าใหม่เนาะ เสียงมาแล้วครับ เปิดเกมมาก็จะเป็นแบบนี้เลย นะฮะ ก็เดี๋ยวทำตามที่ระบบเกมบอกก่อนแล้วกันเนาะนะครับ ก็จะมีด่านอะไรด้วยเนี่ย ลองกดดู Temple of Heaven Search อ๋อ ก็จะเหมือนกับเป็นเกมที่แบบใช้ energy ในการเดิน โอ้โห เสียงสนั่นเลยฮะ ก็คือเป็นใช้ energy ในการเดินเพื่อที่จะนะครับ เข้ามาสู่ฉาก นะครับ ลักษณะแบบนี้ อันนี้มันให้กดลองดู อ๋อ เป็นการโจมตีฮะ อ๋อ ก็ต้องคลิกไปเรื่อยๆฮะ อ๋อ มีเวลาให้ด้วยนะฮะ 43 นะครับ มีคีย์ที่ข้อด้วยฮะ โอ้ กดกัน มือหงิกนะฮะ เห็นหลอดด้านขวาน่าจะเป็น limit break นะครับ พอดีใช้เมาส์กดอาจจะลำบากกว่า <laughs> ใช้นี่กดเท่าไหร่นะ ใช้นิ้วกดในแท็บเล็ตน่าจะสะดวกกว่า limit break ปุ๊บก็จะได้ fever time อ๋อ คือ fever time ก็จะกดแล้วจะได้เหรียญนะฮะ ก็คือเป็นเกมที่ค่อนข้างเมื่อยนิ้วนะฮะ <laughs> เมื่อยนิ้วมากๆนะฮะ โอเค ไข่แตกแล้วได้อะไรครับ ได้ monster มาเลเวล1นะฮะ แล้วไงต่อ มาไม่รู้นะฮะ ลองไปต่อ เจอไข่กันแล้วครับ โฟไม่โฟกัสฟาวนะ300แล้วครับ นิ้วพังแน่ <laughs> ถ้าในโทรศัพท์เนี่ย เราใช้หลายหลายนิ้วได้พร้อมกัน แล้วก็รูดๆปุ๊บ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 อะไรเงี้ยน่าจะไวกว่า มีไอ้นี่นะ เดี๋ยวลองกดดู อ๋อ ก็ค่อนข้างโหดนะ แรงด้วย ชูริเคนนะ อันนี้ได้อีกตัวหนึ่ง อะไรตัวนั้นไปไหนแล้วล่ะ เป็นเกมที่ค่อนข้างแปลกนะ ไม่เคยเห็นใครทำแบบนี้มาก่อนนะ เป็นเกมที่มือหงิกกันไปเลยทีเดียว เดี๋ยวลองดูนอกจากนี้ระบบมีอะไรบ้างเลเวลจะ up แล้วฮะ สังเกต คลิกที่หนึ่งได้เวลหนึ่งนะฮะ เป็นเกมบริหารนิ้วก็ว่าได้นะฮะ ขี้บ่อยฮะ Fever Time แล้วครับ รวยฮะ ถ้ามีโปรแกรมผมถ้าเล่น BlueStacks เนี่ยมันใช้พวกแบบ auto mouse ได้นะโปรแกรมอ่ะให้มันคลิกแทนได้ <laughs> รับรองเละเทะ แต่ผมไม่รู้ว่าจะโดนแบนมานะ ไม่รู้มันจะจับได้เปล่าได้ตัวละครซ้ำไม่เป็นไร โอเคนะครับ อันนี้ Open Event 0 Go Level 2 คืออะไรอ่ะ ไม่รู้อะลองกดดูก่อน เหมือนกับเป็นอาวุธระยะประชิดติดตัวนะฮะ Collection ก็จะเป็น monster เมื่อกี้นะฮะ กดที่ monster ก็จะขายได้ด้วยนะฮะ ขาย ให้อาหารก็ได้นะฮะ แต่ว่าอาหารเรายังไม่มีนะครับ ก็คือมีหัวใจลักษณะก็เลี้ยงเหมือนกับทามากอตละมั้ง นะฮะ ผมมีลงมีแลด้วยแล้วไงต่อฮะ คือระบบแนะนำเกมมีแค่นี้ครับ แสดงว่ามันเป็นเกมที่เล่นง่ายมากๆ คือคลิกอย่างเดียวเท่านั้นนะครับแล้วลองดู Equip สิ อันนี้เรา Equip แล้วเรียบร้อยนะฮะ ก็เป็นอาวุธให้ตีแรงขึ้น น่าจะเดี๋ยวผมดูแป๊บนึง กดเร็วไปหน่อย Attack Damage อ๋อ ก็คือคลิกครั้งหนึ่ง โจมตีแรงเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวไปดูหลังๆก่อน อ๋อ โอเค ถ้าเกิดว่าคลิกทีนึงแล้ว damage เยอะๆนี่ก็น่าสนใจเหมือนกันนะ ไม่งั้นให้คลิกกันโหมืออีกอ่ะ ต่อมา Game Center ลองกดดูเขาให้ sync กับ Google Plus นะฮะ น่าจะเป็นแค่การแนะนำละมั้ง ผมไม่ นี่แล้วกันนะ ลองมากดกันเองแล้วกันนะฮะอันนี้ก็คืออะไรเนี่ย ลองกดเข้าไปดู อ๋อ ก็คือเป็นโฆษณานั่นเอง เป็นเกมที่ค่อนข้างมีโฆษณาเยอะนะ ด้านล่างก็มี ด้านซ้ายก็มีนะฮะ มาดู Zombie Road นะฮะ Zombie Road Zombie Road is accessible during ก็คือ6โมงถึง10แต่ไม่รู้เวลาของ6โมงเย็นถึง4ทุ่มไม่รู้เวลาของใครนะฮะ อันนี้ก็เดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกัน Dungeon ต้องเลเวล10ขึ้นไป เดี๋ยวเราลองเล่นไปอีกสักระยะหนึ่งแล้วกัน stage 2ยังไม่เปิดฮะ ต้องเลเวล10เพราะนั้นก็ต้องเข้าไปที่ด่านเดิมฮะ ระบบเกมแทบจะไม่มีอะไรเลย นะก็เรียกว่างั้นก็ได้นะ ระบบเกมแทบจะไม่มีอะไรเลย นะครับ เป็นเกมบริหารนิ้วมือ จริงๆนะ เพราะว่า ผมยังให้อาหารไม่ได้เลยอะ ไม่รู้ว่าสัตว์เลี้ยงจะมีระบบ evolution หรือเปล่านะ วิวัฒนาการหรือเปล่า ก็ต้องลองดูต่อไปนะเดี๋ยวผมเล่นไปสักระยะหนึ่งแล้วกัน อาจจะต้องเร่งความเร็ววิดีโอเพื่อป้องกันความเบื่อหน่าย ผมใช้ auto mouse เลยไหมเนี่ยโอเคนะครับก็เดี๋ยวพอดีเมื่อกี้ผม auto mouse เรียบร้อยแล้วนะครับก็แล้วลองเดินอีกสักระยะหนึ่งเนี่ยเจออาหารนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวจะมาลองดูว่าให้อาหารเป็นยังไงกัน เอาให้ตัวนี้แล้วกันนะครับก็ feed นะฮะ feed ปุ๊บก็หัวใจขึ้นอย่างเดียวครับแต่ไม่มีอย่างอื่นนะเดี๋ยวลองดูใหม่ ก็มีแค่หัวใจนะฮะ เมื่อหัวใจเต็มแล้วไงอ๋อ level up ฮะ level up ก็จะ status ก็จะขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ ไหนลองดู leader ดิอ๋อ leader คือเอาตัวนี้มาลุยนั่นเอง นะฮะก็จะมีอยู่2แบบนะถ้ากด leader ก็จะเอาตัวไหนมาลุยก็ลองดู stat แล้วกันนะฮะว่าตัวไหนเจ๋งกว่าอะไรยังไงกว่าก็เอาตัวนั้น รู้สึกหมูบินจะเก่งกว่านะแต่ HP น้อย ไม่เลยหมูบินเก่งกว่าเยอะนะ โอเคงั้นหมูบินเป็น leader ไปนะครับระบบเกมก็นะมันก็จะมีแค่นี้แหละในเบื้องต้นมันต้องรอ Zombie Road กับ Dungeon นะตอนเลเวล10ก็เดี๋ยวผมขอข้ามไปเร็วๆแล้วกันนะเดี๋ยวพอมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะ รีบนะอัดคลิปตอนทีนะเดี๋ยวผมลองเล่นไปสักระยะก่อนโอเคมาดูด่านที่2บ้างนะฮะว่ามันมีหน้าตาเป็นไงบ้าง โอเคก็ ระบบการเล่นก็คงเหมือนเดิมแต่ว่า monster ที่ได้นะครับก็ คงจะได้แตกต่างจากเดิมนะครับเราก็จะได้เอา monster ที่มีเนี่ยไปลง dungeon ต่อ นะเพราะนั้นก็หามอนจากตัวนี้ไปสังเกตนะจากเมื่อกี้ เลือดแค่300แต่นี้เลือดเป็น600แล้วเอ้ยจริงๆเราสามารถซื้อของอันใหม่ได้แล้วนี่เดี๋ยวผมไปซื้อของกันดีกว่าจะได้ไม่ต้องมานั่งกด นี่ธนูฮะก็โจมตี2ตังมีพอก็จัดเลยฮะ ต่อไปไว้20ไม้กว่าเอาไม่เป็นไรเราจะได้ตีแรงขึ้นนะไม่ใช่อะไรหรอกอันนี้ลุยต่อ โอ้โหเสียงน่ารักกว่าเดิมเป็นการขอไข่ไว้ โอ้เดี๋ยวเวลก็อัพแล้ว ไม่รู้จะหลุดอีกหรือเปล่าเนี่ยไม่น่าหลุดหรือมั้งเพราะเมื่อกี้หลุดไปรอบนึงตอนนี้ก็ไม่น่าหลุด เอาไข่ดันแตกก่อนไม่เป็นไรได้ตัวอะไรฮะได้ตัวใหม่มาครับ โอเคนะฮะได้ตัวใหม่มา ผมดูก่อนว่า ตัวละคร ไอหมูอัปเกรดได้ยัง มีอาหารเพิ่มนะฮะก็ไม่พอไปดีต้องใช้ตั้ง5อัน20โทษทีได้20ลองลุยต่อฮะ ได้ฟูดมาเพิ่มก็ยังไม่พอเอ้ยก็น่าพอแล้วเนอะพอละพอละ เอา level up หมูฮะหมู สังเกตน้ำหนักไม่ขึ้นเลยนะที่ขึ้นคือส่วนสูงนะฮะที่ขึ้น อ้าวตัวใหญ่ขึ้นแล้วฮะเลเวล5ตัวใหญ่ขึ้นจะเรียกว่า evolution ก็ไม่น่าได้นะ โอเคอะก็คือทุกๆ5เลเวลมันน่าจะตัวใหญ่ขึ้นหรือเปลี่ยนรูปร่างละมั้งไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่ก็เราก็ได้ตัวนี้มาตัวนี้ก็ค่อนข้างโอเคแต่ HP ก็น้อยไปหน่อย ไม่เป็นไรเพราะว่านั้นเวลาเราลงดันเนี่ยก็จะเป็น monster ทั้งหมดไปลุย ก็มี5ตัวแหละเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมหา monster ไปเพิ่มก่อนดีกว่าแล้วค่อยลงไปลุยดันใหม่นะก็เราสักครู่แล้วกันนะครับ เดี๋ยวหาตัวละครมาเพิ่มก่อน ให้มันครบสัก10ตัวก่อนค่อยลงดันใหม่ นะครับก็ตอนนี้ มี monster ค่อนข้างเยอะและนะครับได้ตัว rare มาด้วยตัวหนึ่งนะอย่างฟุกเลยนะเดี๋ยวเอาตัวเนี้ยเป็นตัวหลักแล้วกัน ให้อาหารไปเรื่อยๆเลยนะฮะ ไม่รู้ว่าจะได้ถึงเลเวลเท่าไหร่โอ้นี่ค่อนข้างหนักอ่ะเนี่ย33กิโล58เซน เดี๋ยวลองดูซิว่าเลเวล5จะเป็นยังไง ตัวใหญ่ขึ้นหน่อยนึง นั่นไง เดี๋ยวถ้ามีของเยอะสักเลเวล10เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีเนาะ มี L ด้วย L น่าจะเป็น Legendary นะ โอเคไปดู dungeon กันนะครับ ก็น่าจะพอแล้วล่ะนะขาดตัวเดียวไม่เป็นไรหรอกนะ ลุยก็น่าจะโจมตีแรงขึ้นกว่าเดิมเยอะนะฮะ เจอโพลิงแล้วฮะ ลุยแล้วครับ ผมใช้ BlueStacks เร่งความเร็วไปหน่อยนึง ก็อาจจะดูกระตุกเล็กน้อยนะฮะแต่เพื่อที่เราจะได้ค่าโพลิงได้ <laughs> ผมปรับให้มันคลิก 0.05 วิอ่ะ ต่อ1ครั้ง อ๋อได้เงินนะฮะได้เงิน โอเค น่าจะได้แบบสัตว์เลี้ยงเพิ่มนะโอ้ตัวอะไรเนี่ยข้างข่าว เลือดเป็นแสนนะ มันโจมตีเร็วด้วยครับข้างข่าว แต่คงไม่สามารถสู้พลัง auto mouse ของผมได้ <laughs> เรียบร้อยครับ ดูซิได้อะไรก็ได้เงินเหมือนเดิมฮะ100โก มาดูซิว่าจบดันจะเป็นยังไงฮะนี่มันมีจบดันเปล่าไม่รู้อ้าว mimic ครับ โอ้เลือด777เลือดน้อยกว่าไอ้ค้างคาวอีก น่าจะชนะสบายๆเรียบร้อยครับ ก็ได้กล่องอีกได้คราวนี้ได้200โก ก็คือ dungeon เหมือนกับว่าเอาไว้หาเงินนั่นเองนะครับเพราะว่าเห็นแต่ตกแต่เงินนะยังไม่เห็นตกอย่างอื่น ถ้าเป็นดันแบบตามปกติก็จะได้ไข่ นะฮะ ตัวนี้น่าจะตีแรงครับเพราะว่า cooldown ช้ามากและเลือดมันเยอะด้วย ปาบเท่าไหร่เนี่ยเอา48แสดงว่าผมกลัวไปเอง นั่นแหละอันนี้ก็ตีเนียนๆนะเพราะว่าเลือดมันเยอะด้วยแต่มันตีช้าด้วยอย่างนี้เราน่าจะได้ fever สัก3รอบแล้วเนี่ย fever รอบที่2รวยเละฮะถ้าเล่นบนมือถือไม่รู้เหมือนกันนะฮะจะเป็นยังไงบ้างเล่นใน BlueStacks มันโกงได้ <laughs> มันก็ไปเล่นขำๆนะคือระบบมันไม่ค่อยมีอะไรอ่ะเหมือนกับเกมมันยังไม่สมบูรณ์ด้วย นะฮะระบบก็มีแค่ 2-3 ไม่ดิ 4-5 ฟังก์ชันเท่านั้นเองแล้วมีเลี้ยงสัตว์มีหา monster แล้วก็ลง dungeon นะครับแล้วก็ไอ้ซอมบี้เนี่ยยังไม่รู้เพราะว่า ต้องรอเวลาซึ่งกี่โมงตามเวลาประเทศไทยก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะฮะก็ต้องรอดูต่อไป อ๋อนี่ได้ตัวละครตัว rare มาตัวหนึ่ง ก็แสดงว่านอกจากจะได้โกก็ถ้าจบ dungeon ก็ได้ rare ด้วยนะครับ เกมนี้นะฮะข้อจุดเด่นของมันเรียกได้ว่าเป็นเพียงแค่ระบบที่แปลกนะครับระบบที่แปลกแปลกมากก็ยังไม่เห็นใครทำแบบนี้เท่าไหร่ นะครับ ผมไม่เคยเจอเกมแนวเนี้ย <laughs> ก็ระบบก็มียังมีข้อเสียก็คือระบบยังมีค่อนข้างน้อยนะมีแค่ประมาณ 4-5 ฟังก์ชันเท่านั้นเองนะครับข้อเสียอย่างใหญ่หลวงของเกมนี้นะครับ มี2ข้อข้อหนึ่งก็คือเรื่องของบั๊กที่มันจะทำให้เราหลุดออกจากเกมค่อนข้างบ่อยเหมือนกันนะฮะแล้วก็อีกอันนึงคือโฆษณาฮะ คือโฆษณาเนี่ย ท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้เห็นนะครับบางทีเราเดินเดินอยู่ปุ๊บมันจะ มีข้อความขึ้นมาเหมือนกับ ตอนเจอ monster แต่มันจะบอกว่าเป็นเจอโฆษณานะครับซึ่งแปลกมากไม่มีใครกล้าทำแบบนี้ <laughs> นะบอก ad file นะครับแล้วก็จะเปิดโฆษณาขึ้นมาโอ้โหแบบเป็นอะไรที่แบบน่าเกลียดอะเบื้องตรงนะทั้งที่โฆษณาด้านล่างมันก็มีอยู่แล้วมันก็น่าจะเพียงพอแล้ว นะครับก็โอเคนะครับสำหรับเกมนี้นะก็ รีวิวกันแค่นี้แล้วกันเนาะถ้าใครอยากจะเล่นก็เข้าไปเล่นนะฮะเกมบริหารนิ้วมือนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เท่านี้